สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม วันนี้ก็เรามาชมอ้อยกันครับ เพราะเราปลูกอ้อยนะ ก็ต้องรู้คุยเรื่องอ้อย นี่ครับผม อ้อยม่วงมงคลลำยักษ์ครับ เป็นสายพันธุ์ที่ แปลกแล้วก็ลำใหญ่ครับ ผมก็ไม่ทราบว่า ในสารระบบเขาเรียกอ้อยอะไร แต่คงไม่ใช่อ้อยแดงยักษ์หรอกครับ เพราะว่ามันสีมันสีออกม่วงม่วง ตั้งแต่เล็กจนโต มันไม่มีสีแดงเลยครับ มันไม่เคยเป็นสีแดง อ๋อเป็นหน่อยหนึ่งบางทีก็ต้นตอน แกะกาบไม่แรกๆครับ เป็นสี สีแดง จะว่ามันกลายพันธุ์ก็ไม่ใช่ครับ เพราะมันเป็นทุกกอครับ ผมเอาได้ท่อนพันธุ์เพื่อนก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกัน เขาได้มา ตั้งนานแล้วพอปลูกไว้บ้านเขาพอดีเขาจะทำการโละ ผมก็เลยขอเข้ามา ก็บอกได้มาเป็นสิบสิบปีมาได้มายังไงก็ไม่รู้ที่มาที่ไปครับ นี่ครับกอนี้ก็เป็นครับนี่ครับ กอนี้ก็ใหญ่ครับนี่ ลำไม่ใช่เล็กนะครับเนี่ย แต่ละลำ เป็นทุกกอครับ ผมปลูกไว้ประมาณสักสี่ห้าสิบกอได้มั้ง แต่ตอนที่เอามาผมก็เอาท่อนแก่ลองชิมน้ำก่อนจะปลูกแล้วครับ ว่าน้ำมันก็ รสหวานหวานหอมหอมนะครับ ผมก็ น้ำก็ลองคั้นดูก็ได้น้ำประมาณว่าสีออกออกเขียวเขียวอมเหลืองนะครับ คล้ายๆน้ำกับสายน้ำผึ้งแดนใต้อะ แต่อ้อยลักษณะ ทางกายภาพเขา จะเป็นอ้อยที่ว่าลำ ใหญ่ครับ แล้วก็ ใบของเขานี่จะเล็กเออใบของเขาจะสั้นแต่กว้าง อืม สั้นกว้าง นี่ครับ ออกสั้นและกว้าง ไม่ยาวนะครับ ใบประมาณสัก ไม่ถึงเมตรนะครับเนี่ย แต่ลำใหญ่ เคยแล้วป้องก็ไม่ไม่สั้นนะครับ ป้องก็ออกจะยาวๆ ถ้าปลูกไว้อย่างนี้ครับ ปลูกไว้เบียดเบียดกันอย่างนี้ เป็นทุกกอครับ มันใหญ่ทุกกอนี่ครับ ได้มาสี่สิบ ประมาณสี่สิบห้าสิบกอได้ประมาณนี้ครับสี่สิบห้าสิบนี่แหละผมไม่ได้นับ เพราะว่าผมได้ท่อนพันธุ์มาประมาณสัก เอ่อ เจ็ดแปดเจ็ดแปดลำ ก็ตัดปลูกเพราะมันมันปลูกพร้อมกับไอ้ม่วงมงคลนะครับ ผมบางตอนแรกผมก็นึกว่า มันเป็นม่วงมงคล แต่ว่า แปลกใจที่ว่าตรงว่าลำมันใหญ่ครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่ามันเป็นม่วงม่วงมงคล เพราะว่า ผมทดลองปลูกม่วงมงคลแล้วมันคั้นน้ำได้ ครับ อันนี้ก็จะปลูกไว้ถ้ามีใครสนใจเผื่อเขาเผื่อจะทำอะไรได้ครับ อันนี้ฝนตกลงมาก็เลย อาจจะมีลำแตกหน่อยนึงนี่ แตก นี่เข้ามาดูชมในสวนอ้อยครับ เพราะว่า เข้ามา <laughs> ฝนมันก็ตก ฝนมันก็ตกก็เลยต้องเข้ามาดูก่อนว่าอะไรเป็นมีปัญหาแบบนี้ครับลำใหญ่มากครับเนี่ย ลำใหญ่ทุกลำครับ ผมปลูกไว้นะครับลำเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย แต่คั้นน้ำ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 สีสวยครับ น้ำสีออกเขียวเขียวอมเหลือง ผมลองมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เก็บไว้นะ ก่อนที่ผมจะมาปลูกผมก็ ทดลองแล้วว่ามันเออ ก็น้ำก็ใช้ได้นะ ปีนี้ว่าจะลองคั้น อันนี้ครับมีใครทราบไหมเห็ด เห็ดมันขึ้นกับอ้อยนี่เขาเรียกเห็ดอะไรครับเนี่ย เห็ดบนอ้อย อืม ถากไปแล้วหญ้าก็ขึ้นไวมากเลยฝนตก ดูรอบๆดูบรรยากาศครับ ลำใหญ่มากครับ ชื่อจริงๆผมก็ไม่ทราบนะว่าชื่ออะไรแต่ก็ผม <laughs> ผมเรียกว่าอ้อยม่วงลำยักษ์เพราะว่า เอ่อผมมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ของผมเองที่ว่าผมปลูกไว้ก่อนหน้านี้มันจะ จะลำเล็กกว่ามาดูก่อนครับ ของผมที่ว่าของผมมันจะลำเล็กกว่า ไม่ใช่แบบนี้ครับ มันของผมจะลำเล็กกว่านี้ครับ ของผมไอ้นี่มันมันจะคล้าย แต่น้ำผึ้งแดนใต้มากเลยครับแต่ว่าต่างกันตรงที่ใบ ใบนี่มันจะกว้างจะใหญ่กว่าสายน้ำผึ้งแดนใต้ แต่ลำนี้คล้ายกันเลยครับนี่สีเดียวกันเลยม่วงม่วง เวลาอายุมันแก่ก็จะคล้ายกันนะฮะลำคล้ายๆกัน มันจะคล้ายกันมากเลยครับ นี่ก็ต้องแยกให้ออกครับดูดูลักษณะลำเอาเพราะว่าผม แล้วก็ใบอีกสองอย่างคือลำกับใบจะไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างอื่นแล้วค่อนข้างจะคล้ายกัน ไม่ใช่พันธุ์เดียวกันครับมันคนละสายพันธุ์นะแต่ว่ามัน ทำไมมาคล้ายกันจังก็ไม่รู้ผมตอนแรกผมก็นึกว่าอันเดียวกันผมก็เลยเออปลูกรวมกันไปเลย ทีนี้พอ พอมันเริ่มโตก็เริ่มพอพอมองเห็นความแตกต่างครับระหว่าง อ้อยม่วงผมเลยเรียกว่าอ้อยม่วงลำยักษ์ เพราะมันใหญ่จริงๆครับ ผมกะไว้ไว้ว่าตอนนั้นมันไม่ต่ำกว่าห้าหกกิโลครับถ้าว่ามันเต็มนะ โตเต็มที่ประมาณ สี่ห้าหกกิโลได้ ประมาณนี้แหละถ้ามันใหญ่สูงเต็มที่มันจะสูงปริ๊ดเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ตอนสูงๆแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีครับว่าลำมันสูงมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ สาระก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ก็คุยกันพอได้หายคิดถึงกันนะครับผม สวัสดีครับ